ค่ำคืนนี้ ลองจินตนาการว่า คุณกำลังยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ รอบตัวเงียบสงัด มีเพียงสายลมที่พัดเบาๆผ่านผิวกาย เหนือศีรษะคือท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวนับพันนับหมื่น แต่ละดวงส่องแสงราวกับกำลังเล่าเรื่องราวบางอย่างให้เราฟัง ในความเงียบนั้น คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนมีบางสิ่งกำลังพูดกับคุณ ไม่ใช่ด้วยเสียง ไม่ใช่ด้วยถ้อยคำ แต่การสื่อสารที่ลึกลงไปถึงหัวใจ คุณเคยมีประสบการณ์แบบนั้นไหม ช่วงเวลาที่เหมือนจักรวาลพยายามจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างมา บางครั้งมันมาในรูปแบบของเลขซ้ำๆ เวลาที่คุณเหลื่อมมองนาฬิกา แล้วบังเอิญเจอเลข หนึ่ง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  หรือเลขรถที่ผ่านไปซ้ำกับวันเกิดคุณพอดี บางครั้งมันมาในรูปของความบังเอิญที่ไม่น่าเชื่อ คุณเพิ่งคิดถึงใครบางคน แล้วเขาก็โทรมาหาทันที หรือคุณเดินเข้าไปในร้านหนังสือ แล้วพบหนังสือเล่มหนึ่งที่ตอบคำถามในใจคุณได้ตรงพอดี และบางครั้งมันมาในรูปของเสียงเล็กๆที่แผ่วเบาในใจ ราวกับสายลมกระซิบข้างหู แม้จะเบามาก แต่กลับทำให้คุณหยุดนิ่ง และเงี่ยหูฟังมันโดยไม่รู้ตัว จักรวาลคือเหมือนหนังสือเล่มใหญ่ที่เขียนด้วยภาษาแห่งพลังงาน ทุกสิ่งรอบตัวเราคือประโยค บทเรียนและข้อความที่ถูกซ่อนอยู่ แต่ปัญหาคือ ส่วนใหญ่เรามักรีบเกินไป วุ่นวายเกินไป จนเรามองไม่เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตอาจไม่ใช่แค่เหตุการณ์ธรรมดา แต่มันคือข้อความที่กำลังถูกส่งมาถึงเรา คืนนี้ฉันอยากชวนคุณลองนั่งให้สงบกว่าที่เคย ลองฟังด้วยหัวใจ แทนที่จะฟังด้วยหู เพราะบางทีคุณอาจเริ่มเห็นว่าจักรวาลนั้นไม่ได้ห่างไกลอย่างที่เราคิด แต่กำลังอยู่ข้างๆเราตลอดเวลา เฝ้าส่งสัญญาณเล็กๆ เพื่อพาเราไปบนเส้นทางที่รอบสมดุลที่สุด แล้วสัญญาณเหล่านั้นคืออะไร คุณจะรู้ได้อย่างไรว่ามันไม่ใช่เพียงความบังเอิญ แต่คือการติดต่อที่แท้จริงจากจักรวาล คืนนี้เราจะไปค้นหาคำตอบนั้นด้วยกัน วันนี้ฉันจะขอแบ่งปัน สาม สัญญาณสำคัญที่บอกว่าจักรวาลกำลังพยายามติดต่อคุณ สัญญาณที่จะทำให้คุณเริ่มมองโลกต่างไปจากเดิม และบางทีมันอาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณไปตลอดกาลก็ได้ สัญญาณแรก ตัวเลขซ้ำๆ Angel Numbers ลองจินตนาการดูนะคะ บางครั้งเราเหลือบมองนาฬิกาอย่างไม่ตั้งใจ แต่ดันเห็นเวลาเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า หนึ่ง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  สอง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  หรือบางครั้งเลขบนทะเบียนรถที่ผ่านไปก็ตรงกับวันเกิดของเราอย่างพอดี หลายคนอาจยิ้มแล้วบอกว่าก็แค่นั่นแหละบังเอิญ แต่ในความบังเอิญนั้นอาจซ่อนความหมายลึกๆที่เรายังไม่ทันสังเกต ตัวเลขไม่ใช่แค่ตัวเลขเท่านั้น มันคือภาษาของพลังงาน ภาษาสากลที่จักรวาลยังคงใช้สื่อสารกับหัวใจมนุษย์ ก่อนที่เราจะมีคำพูดหรืออักษร มนุษย์ใช้จำนวนเพื่ออธิบายโลก และจักรวาลก็เลือกใช้จำนวนเหล่านี้เป็นช่องทางในการส่งสัญญาณ บางคนเรียกมันว่า AngelNumbers ตัวเลขจากเทวทูต หรือข้อความจากพลังงานที่คอยเฝ้ามองเรา แต่ไม่ว่าจะเรียกอย่างไร สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ตัวเลขเหล่านี้มักปรากฏขึ้นในช่วงเวลาที่เราแสวงหาคำตอบ หรือกำลังเผชิญทางเลือกสำคัญในชีวิต ฉันเองเคยได้ยินเรื่องราวของคนที่เห็นเลขเดิมซ้ำๆจนเริ่มเชื่อ และตามสัญชาตญาณนั้น หนึ่งในนั้นตัดสินใจเริ่มต้นใหม่จากคำที่ตัวเลขเหมือนกระซิบมา และชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไม่คาดคิด นั่นแหละค่ะ ตัวเลขบางครั้งเหมือนการเคาะประตูเบาๆของจักรวาล บอกเราว่านี่คือจังหวะของการเริ่มต้น หรือนี่คือสิ่งที่ควรใส่ใจ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณเห็นตัวเลขซ้ำๆ อย่าเพียงข้ามผ่านไป ลองหยุด หายใจ และถามตัวเองด้วยความสงบว่า ตอนนี้จักรวาลกำลังพยายามบอกฉันอะไร บางทีคำตอบที่คุณค้นหามานานอาจซ่อนอยู่ในตัวเลขเหล่านั้นก็ได้
ฉันเคยฟังเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เธอกำลังอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของชีวิต หัวใจของเธอเต็มไปด้วยคำถาม ควรจะลาออกจากงานประจำที่มั่นคง เพื่อเริ่มต้นธุรกิจในฝันของตัวเองดีไหม ทุกวันเธอภาวนา เธอขอให้จักรวาลช่วยส่งคำตอบ ส่งสัญญาณบางอย่างมาให้เธอมั่นใจ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็น่ามหัศจรรย์มาก ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน เธอก็มักเห็นเลข หนึ่ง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  มันปรากฏอยู่บนใบเสร็จอาหารที่เธอซื้อ อยู่บนป้ายโฆษณาข้างถนน หรือแม้จะบนหน้าจอโทรศัพท์ เมื่อเธอหยิบขึ้นมาดูเวลาโดยไม่ตั้งใจ เลข หนึ่งหนึ่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตามเธอไปทุกหนทุกแห่ง เหมือนจักรวาลกำลังเคาะประตูอยู่เงียบๆ ราวกับจะบอกกับเธอว่า นี่คือเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ และในที่สุด เธอก็เลือกที่จะเชื่อในสัญญาณนั้น เธอตัดสินใจเดินตามเสียงของหัวใจ และธุรกิจที่เธอเริ่มต้น ก็กลายเป็นเส้นทางที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปอย่างสิ้นเชิง นี่แหละค่ะ ความน่ามหัศจรรย์ของตัวเลขซ้ำๆ มันไม่ใช่เพียงแค่ความบังเอิญที่เกิดขึ้นตรงหน้า แต่มันคือข้อความลับที่จักรวาลส่งมาในภาษาของพลังงาน เพื่อบอกเราว่า คุณกำลังอยู่ในจังหวะที่ถูกต้องแล้ว คุณพร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้า ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณเห็นเลขซ้ำๆปรากฏตรงหน้า อย่าเพิ่งมองข้ามไปเหมือนมันไม่มีความหมาย ลองหยุดหายใจเข้าลึกๆสักครั้ง แล้วถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้จักรวาลอยากให้ฉันรับรู้อะไร บางทีคุณอาจจะพบว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดา แต่มันคือจดหมายลับที่จักรวาลเขียนขึ้นมา เพื่อส่งถึงคุณโดยเฉพาะ สัญญาณที่สอง ความบังเอิญที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ Synchronicity คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคะ อยู่ๆ ก็นึกถึงใครบางคนที่ห่างหายไปจากชีวิตนานหลายปี แล้วไม่กี่นาทีถัดมา โทรศัพท์ก็ดังขึ้น และปรากฏว่าเป็นเขาคนนั้นจริงๆ หรือบางครั้ง คุณกำลังจมอยู่กับคำถามใหญ่ในชีวิตที่หาคำตอบไม่ได้สักที วันหนึ่ง คุณเดินเข้าไปในร้านหนังสืออย่างไม่ได้ตั้งใจ แต่จู่ๆ สายตากลับหยุดลงที่หนังสือเล่มหนึ่ง เมื่อเปิดออกอ่าน กลับพบว่าคำตอบที่คุณเฝ้าตามหามานานกำลังรออยู่ตรงนั้นอย่างพอดี หลายคนอาจยิ้มแล้วบอกว่า อ๋อ แค่เรื่องบังเอิญ แต่ในความจริงของพลังงาน สิ่งที่เราคิดว่าเป็นความบังเอิญ แท้จริงแล้วคือการนัดหมายลับๆของจักรวาล คาร์ล ยุง นักจิตวิทยาผู้ยิ่งใหญ่ เคยใช้คำว่า Synchronicity เพื่ออธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เชื่อมโยงกันด้วยความหมาย มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเหตุและผลที่จับต้องได้ แต่มันเกิดขึ้นเพราะความถี่พลังงานของเรากำลังสอดคล้องกับบางสิ่งพอดี ลองนึกภาพว่า จักรวาลเหมือนกระจกเงาใบใหญ่ สิ่งที่เราส่งออกไปไม่ว่าจะเป็นความคิด ความเชื่อ หรือความรู้สึก จักรวาลจะสะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมา ในรูปแบบของผู้คนที่เราเจอ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือโอกาสที่ปรากฏตรงหน้า นี่คือสิ่งที่กฎแรงดึงดูดกล่าวถึงเสมอ like attracts like สิ่งที่เหมือนกันย่อมดึงดูดกัน เมื่อหัวใจของคุณเต็มไปด้วยความสับสน คุณก็จะพบเจอเหตุการณ์ที่เต็มไปด้วยความสับสน แต่เมื่อหัวใจคุณมั่นคง เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและความชัดเจน คุณก็จะดึงดูดเหตุการณ์และสถานการณ์ที่มาสะท้อนความมั่นใจนั้นให้คุณเห็นชัดขึ้น เพราะฉะนั้น ครั้งต่อไปที่คุณพบเจอเหตุการณ์ที่บังเอิญเกินไป อย่าเพิ่งรีบหัวเราะแล้วมองข้ามมันไปนะคะ บางทีนั่นอาจเป็นการนัดหมายที่จักรวาลจัดวางไว้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เพื่อพาคุณก้าวไปสู่เส้นทางที่ควรเดิน
ฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าของชาวคนหนึ่งค่ะ เขากำลังลังเลว่าจะย้ายเมืองไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่หรือไว้ คืนนั้นเขาภาวนาในใจ ขอให้จักรวาลช่วยส่งสัญญาณให้ชัดเจน รุ่งเช้า เขาเดินออกจากบ้าน และสิ่งแรกที่สะดุดตาก็คือ ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ เขียนด้วยตัวอักษรชัดเจนว่า Begin again เริ่มต้นใหม่ ไม่เพียงเท่านั้น ในวันเดียวกัน เขายังบังเอิญเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้พบกันมานานหลายปี และเพื่อนคนนั้นก็บอกว่าเพิ่งย้ายไปอยู่เมืองเดียวกับที่เขากำลังคิดจะไปพอดี นั่นคือจุดที่เขาตัดสินใจ และการตัดสินใจครั้งนั้นได้เปิดเส้นทางชีวิตใหม่ทั้งหมดให้กับเขา นี่ล่ะค่ะ ความงดงามของ Synchronicity มันเหมือนเส้นด้ายที่จักรวาลค่อยๆ ทอด้วยความประณีต เชื่อมโยงผู้คน เหตุการณ์ และสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ เข้าด้วยกัน เพื่อพาเราไปยังเส้นทางที่เหมาะสมที่สุด แม้ว่าในตอนนี้เรายังมองไม่เห็นภาพทั้งหมดก็ตาม ดังนั้น หากวันหนึ่งคุณเจอเหตุการณ์ที่บังเอิญเกินกว่าจะเป็นบังเอิญ อย่าเพิ่งปล่อยผ่านไปเฉยๆค่ะ ลองหยุด หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า นี่คือข้อความอะไรที่จักรวาลอยากให้ฉันรับรู้ เพราะความจริงแล้วไม่มีการบังเอิญใด ๆ ในจักรวาลนี้ มีเพียงการนัดหมายที่ถูกออกแบบไว้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วเท่านั้น สัญญาณที่ สาม เสียงจากภายใน Intuition หรือความรู้สึกบางอย่าง บางครั้ง สัญญาณจากจักรวาลไม่ได้ปรากฏบนท้องฟ้า ไม่ได้ซ่อนอยู่ในตัวเลขซ้ำๆ หรือเหตุการณ์ที่ดูเหมือนบังเอิญ แต่มันอยู่ตรงนี้ เงียบๆ ลึกลงไปในใจเราเอง เหมือนเสียงกระซิบที่เบามาก ราวกับสายลมที่พัดผ่านหัวใจ เสียงที่ไม่ได้ดังจนเราต้องหันไปมอง แต่มันกลับทำให้เราหยุดแล้วรู้สึกขึ้นมาทันทีว่า นี่แหละคือคำตอบ หลายคนเรียกสิ่งนี้ว่าสัญชาตญาณหรือ Intuition แต่แท้จริงแล้วมันคือของขวัญจากจักรวาลที่จักรวาลฝังเอาไว้ในใจมนุษย์ทุกคนตั้งแต่เกิด มันคือเข็มทิศลึกลับที่คอยส่องทางในวันที่เหตุผลภายนอกยังสับสนไม่ชัดเจน ในวันที่คุณยืนอยู่ตรงทางแยก ไม่รู้จะเลือกซ้ายหรือขวา เสียงนี้คือเพื่อนที่คอยกระซิบว่าเส้นทางไหนคือของคุณจริงๆ แต่ปัญหาคือเรามักไม่เชื่อมัน เรามักคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกชั่ววูบ หรือเป็นความคิดที่ไร้เหตุผล ทั้งที่จริงแล้ว เสียงนั้นอาจเป็นประตูสำคัญที่จักรวาลกำลังเปิดให้เรา ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณเคยรู้สึกว่า ฉันไม่รู้หรอกว่าทำไม แต่ฉันมั่นใจว่าต้องทำสิ่งนี้ แล้วสุดท้ายทุกอย่างก็นำพาคุณไปสู่ทางที่ถูกต้องพอดี นี่แหละค่ะ Intuition กำลังทำงาน เพราะจักรวาลไม่ได้พูดกับเราเสมอด้วยเหตุผล แต่มันพูดกับเราผ่านความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดในใจ ฉันเคยฟังเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งค่ะ วันนั้นเขามีแผนจะนั่งเครื่องบินไปต่างประเทศ ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว กระเป๋าถูกจัดเรียบร้อย ตั๋วอยู่ในมือ เขากำลังจะก้าวออกจากบ้าน แต่จู่ๆหัวใจเขากลับเต้นแรงขึ้น โดยไม่มีเหตุผล และมีความรู้สึกบางอย่างที่ชัดเจนมาก กระซิบขึ้นมาว่า อย่าเพิ่งไป เขาเองก็ไม่เข้าใจค่ะ ว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น มันไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความลังเล แต่เป็นเสียงที่ลึกและหนักแน่นมาก จนทำให้เขาหยุดอยู่กับที่ ในวินาทีนั้น เขาตัดสินใจฟังเสียงนั้น เขาเลื่อนการเดินทางออกไป ทั้งที่ทุกอย่างเหมือนพร้อมแล้ว ต่อมาเขาได้รับข่าวว่าเครื่องบินลำนั้นประสบเหตุทางเทคนิคกลางอากาศ แม้จะไม่มีผู้เสียชีวิต แต่ก็ทำให้ผู้โดยสารหลายคนบาดเจ็บและตกใจกันอย่างรุนแรง และทันทีที่เขาได้ยินข่าวนั้น เขารู้เลยว่าเสียงเล็กๆจากภายในที่เขาเชื่อฟังในวันนั้น ไม่เพียงแต่ช่วยปกป้องเขา แต่มันคือการยืนยันว่าจักรวาลกำลังสื่อสารกับเราเสมอ ผ่าน Intuition ที่ฝังอยู่ในใจเรา
อีกเรื่องหนึ่งค่ะ หญิงสาวคนหนึ่งกำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญของชีวิต เธอได้รับข้อเสนอให้ไปทำงานใหม่ที่ต่างประเทศ งานที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสที่ยิ่งใหญ่ แต่ทันทีที่เธอเริ่มคิดด้วยเหตุผลภายนอก เสียงในหัวก็พยายามบอกเธอว่ามันเสี่ยงเกินไป ถ้าอาจจะล้มเหลว ถ้าอาจจะเหงา ถ้าอาจจะสูญเสียความมั่นคงที่เคยมีมา แต่ลึกลงไปภายในหัวใจ กลับมีเสียงเล็กๆ ที่เบามาก กระซิบขึ้นมาอย่างมั่นคงว่า นี่คือโอกาส เสียงนั้นไม่ได้ดังเลยค่ะ แต่มันชัดเจนมากพอที่จะทำให้เธอหยุดคิด และหันกลับมาฟังตัวเองอย่างจริงจัง และสุดท้ายเธอตัดสินใจทำตามเสียงนั้น การเลือกครั้งนั้นไม่เพียงแต่พาเธอไปสู่ประเทศใหม่ แต่มันยังพาเธอไปพบผู้คนใหม่ๆ ได้เจอโอกาสใหม่ๆ และได้เริ่มต้นชีวิตที่เธอใฝ่ฝันมานาน นี่แหละค่ะ คือพลังของ Intuition เสียงจากภายใน มันไม่ใช่ความคิดที่ผ่านการวิเคราะห์จากสมอง แต่มันคือการสื่อสารโดยตรงจากจักรวาลสู่หัวใจของเรา ดังนั้นหากวันหนึ่งคุณรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างข้างใน พยายามบอกคุณ อย่าเพิ่งรีบปิดมันทิ้งไป ลองหยุดนิ่ง ลองฟังให้ลึกกว่าที่เคย เพราะบางทีเสียงที่เบาราวกับสายลมนั้น อาจกำลังนำพาคุณไปสู่เส้นทางชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่และงดงามกว่าที่คุณเคยคาดคิด เมื่อเรามองย้อนกลับไปในค่ำคืนนี้ เราจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่า จักรวาลไม่ได้เงียบงันอย่างที่หลายคนคิด มันไม่ได้พูดด้วยเสียงอึกทึก หรือคำพูดที่ชัดแจ้งเสมอไป แต่จักรวาลเลือกที่จะสื่อสารกับเราด้วยภาษาที่แผ่วเบา ละเอียดอ่อน และเปี่ยมไปด้วยความหมาย ภาษาที่จะได้ยินได้ก็ต่อเมื่อเราหยุดและฟังด้วยหัวใจ สัญญาณทั้งสามที่เราพูดถึงในวันนี้ คือ ตัวเลขที่ซ้ำกัน ราวกับข้อความลับที่ปรากฏเป็นตัวอักษรบนทางเดินชีวิตเรา คือความบังเอิญที่ไม่ใช่ความบังเอิญ การนัดหมายเล็กๆ ที่จักรวาลจัดวางไว้เบื้องหน้า เพื่อเชื่อมโยงเราเข้ากับเส้นทางและผู้คนที่เหมาะสม และคือเสียงจากภายใน ความรู้สึกหรือสัญชาตญาณที่เบาราวสายลม แต่ทรงพลังยิ่งกว่าคำแนะนำได้ทุกอย่าง เพราะมันคือคำชี้นำจากภายในใจที่สอดคล้องกับพลังจักรวาล ทั้งหมดนี้ไม่ใช่การบอกว่าเราต้องเชื่อทุกสิ่งโดยไม่คิด แต่เป็นการเตือนให้เรารู้ว่า เราไม่ได้เดินอยู่เพียงลำพัง ทุกย่างก้าว แม้จะดูเหมือนสุ่มหรือบังเอิญ มีการนำทางอยู่เบื้องหลังเสมอ จักรวาลคอยสะท้อนสิ่งที่เราส่งออกมา ทั้งความคิด ความเชื่อ และความรู้สึก กลับมาในรูปของสัญญาณ เหตุการณ์ และโอกาส ปัญหาที่มักเกิดขึ้น คือเราไล่ตามความเร็วของโลกภายนอกมากเกินไป เราวิ่งวุ่นวาย และเติมเต็มวันด้วยสิ่งที่ต้องทำ จนลืมหยุดลงสักครู่เพื่อฟังเสียงจากข้างใน เราจึงมองโลกภายนอกเหมือนเป็นความจริงทั้งหมด โดยลืมว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงเงาสะท้อนของข้างในเท่านั้น ดังนั้น ครั้งหน้าที่คุณเจอเลขซ้ำๆบนหน้าต่างนาฬิกา หรือบนป้ายทะเบียนรถ ครั้งหน้าที่คุณพบเหตุการณ์บังเอิญที่ตรงกับความปรารถนาของหัวใจ หรือครั้งหน้าที่คุณได้ยินเสียงเล็กๆ แผ่วเบาจากภายในตัวเอง ขอให้คุณหยุดนิ่งลงสักครู่ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองอย่างช้าๆว่า นี่คือจักรวาลที่กำลังพูดกับฉัน เพราะจักรวาลมันเผลอไม่เคย มันเพียงแต่สื่อสารด้วยภาษาที่ละเอียดอ่อน เราต่างหากที่หลายครั้งลืมฟัง และเมื่อคุณเริ่มเปิดใจรับฟังสัญญาณเหล่านี้มากขึ้น คุณจะค่อยๆสัมผัสได้ว่า ทุกอย่างในชีวิตเริ่มชัดเจนขึ้น ทุกก้าวที่คุณเดินจะเริ่มตรงกับเส้นทางที่แท้จริงของหัวใจคุณ และคุณจะรู้สึกได้ว่า จักรวาลกำลังพาคุณกลับบ้านอยู่เสมอ แล้วคุณล่ะ เคยได้รับสัญญาณจากจักรวาลแบบไหนบ้าง เล่าเรื่องราวของคุณไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะ เพราะบางทีสิ่งที่คุณเจออาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน ขอให้ทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้ ได้รับความสงบในหัวใจ ได้ยินเสียงจากภายในตัวเองชัดเจนยิ่งขึ้น และก้าวเดินบนเส้นทางชีวิตด้วยรักและด้วยอิสระที่แท้จริงของตัวเอง